ข่าวด่วนครับทุกคน เหล่าพี่ๆแดนเซอร์ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอึ้งนะครับ หลังหลวงพ่อเนี่ยนำภาพนี้มาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ โดยช่องนะครับที่ถ่ายเอาไว้ครับทุกคนก็คือช่องแดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับ หลวงพ่อเนี่ยได้มีการนำรูปดังกล่าวนี้นะครับ มามอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งพี่ๆแดนเซอร์อึ้งแล้วก็งงไปตามๆกันครับว่าทำไมหลวงพ่อเนี่ยต้องนำรูปนี้นะครับมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ โดยเขียนข้อความเอาไว้ว่าทำไมหลวงพ่อนำภาพนี้มาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ่มนะครับเชื่อในบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนซึ่งบารมีน้องเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ อันนี้ เราสัมผัสจากภายนอกของอุ๋งอิ๋งเราก็รู้ว่าหนึ่งเลยน้องเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะครับ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าบารมีสูงเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับนะอ่ะกับภาพนี้นะครับเรามามองถึงในภาพเนี่ยเป็นภาพที่นะครับพระพุทธเจ้าเนาะทุกคนที่มีการเหมือนกับว่า คือเขาเรียกว่าทุกคนวิเคราะห์หน่อยว่าภาพนี้คือภาพอะไร นะครับ แล้วพระอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อนำมาให้น้องอุ้มอิมคิดว่าน่าจะนำมาให้เพื่อความเป็นสิริมงคล อาจจะให้น้องเนี่ยไปติดที่บ้านใหม่ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับได้มีการถ่ายเอาไว้ แล้วก็ได้ระบุเอาไว้ในคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยบอกว่า หลวงพ่อเนี่ยนำมาให้ก่อนที่น้องจะขึ้น check sound ด้วยนะครับสำหรับ รูปภาพนี้นะครับเนาะทุกคนเป็นกรอบรูปที่สวยมาก แล้วก็เป็นภาพที่มีความหมายมากๆครับทุกคน และอุ้มอิมเชื่อว่าหลวงพ่อคงเล็งเห็นบารมีนะครับของอุ๋งอิง แล้วก็ของครอบครัวของน้องนะครับ จึงได้มอบภาพดังกล่าวนี้ให้กับน้องครับทุกคน ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับภาพนี้นะ ซึ่งสวยมากๆนะครับ เป็นภาพที่พระพุทธรูปนะครับนั่งอยู่ใต้น่าจะเป็นต้นโพต้นโพแหละทุกคน แล้วก็มีเหล่าบรรดาพระสงฆ์นะครับ มีพระสงฆ์มีเทวดาด้วยที่นั่งนะครับพนมมืออยู่นะครับ โอ้โหทุกคนเป็นภาพนี้คือขนลุกเนาะ ทุกคนวิเคราะห์หน่อยนะครับ ซึ่งแดนเซอร์เนี่ยเขางงกันนะครับเขางงกันว่าทำไมหลวงพ่อถึงได้นำภาพนี้มาให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่ง อุ้มอิ่มคิดว่านะครับหลวงพ่อก็คงจะ เห็นถึงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับทุกคนยกตัวอย่างเลยอ่ะอุ้มอิ่มเคยยกตัวอย่างมาหลายครั้งแล้วสำหรับหลวงปู่สุขยโสธโรอุ้มอิ่มพูดกี่ครั้งก็ขนลุกทุกครั้งนะครับที่ท่านมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวน้องอุ๋งอิงนะครับ แล้วท่านก็ ได้มีการนะครับ มารอน้องแบบนี้ แล้วก็มอบ ของ มอบสิ่งเขาเรียกว่าอะไรมอบสิ่งดีๆให้กับน้องซึ่งหลายคนไม่เคยได้เป็นลูกศิษย์ลูกหายศถาบรรดาศักดิ์สูงก็ไม่เคยได้จากท่านนะครับแต่อุ๋งอิ๋งท่านมอบรอยประทับ นะครับรอยประทับเนี่ยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับโหขนลุกอะนะครับจนทุกวันนี้นะครับที่อุ้มอิ้มได้มีการนำเสนอข่าวไปแฟนคลับ นะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับก็ได้มีการไปทำบุญนะครับกับหลวงปู่สุขเนี่ยเยอะเช่นเดียวกันครับทุกคนบางคนเนี่ยไปถวาย ภัตตาหารให้กับท่านนะครับถวายเพลอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งนะครับก็ไปขอพรจากท่านอย่างที่เราเห็นก็คือมีพ่อคำมอดพรขุนเดชเนาะที่ตอนนี้เหมือนกับไปเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไปกราบท่านบ่อยมากๆครับทุกคนแล้วท่านก็จะให้โอวาทธรรมอยู่เสมอนะครับทุกคนกับคนที่ไปหาท่านไปกราบท่านนะครับอย่างที่ท่านได้บอกว่า ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเจอดราม่าเนาะท่านเนี่ยก็ได้ให้โอวาทธรรมกับน้องบอกว่า คนเราเนี่ยเกิดมาไม่พ้นการนินทาแน่นอนไม่ว่าจะเกิดมา สูงส่งขนาดไหนไม่ว่าจะเกิดมาต่ำต้อยขนาดไหนก็ไม่พ้นคำดูหมิ่นนินทานะครับนี่คือโอวาทธรรมจากหลวงปู่สุขยโสธโรที่ท่านได้มีการนะครับ ให้โอวาทธรรมเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพราะฉะนั้นแล้วอิมเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีบุญบารมีสูงมากๆครับขณะที่หลวงตาหรือว่าหลวงพ่อเนี่ยได้นำรูปนี้มาให้ทุกคนคิดเอาง่ายๆอ่ะปกติเนี่ยเราจะนำเงินไปทำบุญถูกไหมแต่หลวงพ่อเนี่ยนำเงินมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะทุกคนก็ดูคิดดูเอาแค่นี้นะครับว่าน้องมีบุญบารมีมากมายขนาดไหนนะครับนี่ก็คือเป็น สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้อิมก็เอาเรื่องราวนี้มานำเสนอเพราะว่า ยังไม่มีใครนะครับที่ได้เห็นเนาะไม่รู้ว่ามีช่องไหนถ่ายหรือเปล่านะครับแต่อุ้มอิ่มเนี่ย คืออุ้มอิ่มเนี่ยเห็นนะครับช่องนี้ ได้ลงเอาไว้นะครับทุกคนแล้วก็วิวไม่ค่อยเยอะทุกคนลองเข้าไปดูกันได้นะครับ มีช่องนี้ที่ได้ถ่ายเก็บเอาไว้นะครับทุกคนเป็น หลวงพ่อ นะครับเป็นหลวงพ่อ นะครับเป็นหลวงพ่อที่แบบว่า ได้มีการมามอบให้กับน้องนะครับก่อนที่น้องเนี่ยจะขึ้นไป check sound นะครับแล้วอิมเชื่อว่านะครับนะมันเป็นเรื่องราวที่แปลกนะครับแล้วก็แฟนคลับเนี่ย ค่อนข้างที่จะอึ้งเหมือนกันกับหลายๆอย่างมีคนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าทุกวันนี้ยิ่งเห็นแต่เรื่องราวแปลกๆของน้องขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่มีคนนี่แหละแวะเวียนเอาของมาให้นะครับเอานู่นนี่นั่นมาให้บางคนยอมทิ้งตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะดูการแสดงคอนเสิร์ตของน้องนะครับทุกคนยอมทิ้งตั๋วเครื่องบิน2รอบอะนะครับเพื่อที่จะได้เจอน้องอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์นะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็สัมผัสได้ เหมือนอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้มีการนำเสนอนะครับทุกคนเพราะอะไรเพราะว่ามีคนอึ้งนะครับแล้วคนคือแดนเซอร์อึ้งกันเลยทีเดียวนะครับพี่ๆแดนเซอร์อึ้งเลยว่าทำไมหลวงพ่อถึงได้เอารูปภาพเนี้ยมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เนาะ แดนเซอร์ก็อึ้งกันไปตามๆกันนั่นแหละครับทุกคน นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับความหมายของรูปนี้คืออะไรอุ้มอิ่มก็อาจ จะไม่ทราบรายละเอียดมากนะครับเท่ากับพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับหรอกว่ารูปภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นรูปอะไรเท่าที่เราวิเคราะห์ได้ก็คือเป็นรูปที่ พระพุทธเจ้านะครับนั่งอยู่ใต้ร่มโพนะครับแล้วก็มีเหล่าบรรดาพระสงฆ์แล้วก็เทวดานะครับมานั่งลายล้อมนะครับทุกคน นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างแปลกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มนะครับบางคนก็มาคอมเมนต์บอกสาธุสาธุนะครับนี่แหละคือบุญบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ